โกงมาก มัน buff มาเหมือนแบบ เหมือน EX อีกตัวหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมฮะ เหมือน Mewtwo X Mewtwo Y มิไรดอนที่มันโดน nerf ไปแบบ มันไม่ได้เป็น EX แล้วอะ <laughs> เหมือนไอเนี้ยคือ EX ตัวใหม่ยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชม และอาจจะบอกอีกนิดนึงว่านี่คือ ตาแรกของซีซั่นที่ 21 นี้เลยนะฮะ เอ้ย มาดิ มาจะ เป็นยังไง ลิ้มรสชาติที่แบบ unite ได้ buff มาบ้างนะฮะยืนนิ่งๆกำลังตรวจ status ใดๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าเครื่องค้าง <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีรับสู่โปเกมอนยูไนท์กับช่องนี้นั่นเองเพิ่ง re-rank เลยนะครับล่าสุดนี้นะฮะแล้วก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเราจะมาเล่นตัวละครที่มันอยู่ในหน้าปกคลิปเรานะนั่นคือ ลิซาดอนนั่นเองน้องลิของเรานะครับสาเหตุที่ต้องเป็นน้องลิคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนี่จ้ามันได้ buff มานะคุณผู้ชมฮะมันก็บอกเลยว่าโอเคตัวไหน nerf ตัวไหน buff นะแล้วก็อีเวนต์มันจะมีอะไรใดๆอีกบ้างซึ่งเอาจริงอีเวนต์ครบรอบ3ปีอะเยอะมากนะซีซั่นเนี้ย โฮโอฟรีต้องมาแล้วอย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะกิจกรรมนี้นี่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 คุณผู้ชม นี่อย่าลืมไปทำกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพลาด EX ฟรีๆนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นโฮโอเราจะมาเล่นน้องลิซาดอนเพราะว่ามันโกงมากมัน buff มาเหมือนแบบ เหมือน EX อีกตัวหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมฮะ เหมือน Mewtwo X Mewtwo Y มิไรดอนที่มันโดน nerf ไปแบบมันไม่ได้เป็น EX แล้วอะ <laughs> เหมือนไอเนี้ยคือ EX ตัวใหม่ยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมด้วยความที่อ่านนะเคยทำท่าของน้องไปแล้วนะฮะอ่านคงจะไม่ทำซ้ำนะครับผมแต่จะมีแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมก็คือในเรื่องของร่างวิวัฒนาการน้องก็จะมีประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมฮะแล้วในส่วนของท่านะครับผมก็อันนี้คือเลเวล1ถึงเลเวล3นะฮะเลเวล5มันจะแบ่งเป็น2สายนะก็คือสายพ่นไฟคืออันนี้นะครับผมกับเพลิงอัคนีนั่นเองนะฮะอันเนี้ยมันจะเป็นสายตีไกลนะแต่วันนี้เราจะพยายามไม่เล่นสายนี้ถ้าไม่ได้เจอตัวที่แพ้ทางขนาดนั้นนะคุณผู้ชมฮะเราจะเล่นสายหมัดเพลิงควบคู่กับ Flare Drive นั่นเองนะมันจะเป็นสายพุ่งชนแล้วก็สร้าง damage สร้างจังหวะใดๆเอ่ยต่างๆนานานะครับผมและที่สำคัญในวันนี้ก็คือนี่จ้าท่า Unite นะฮะ Earth Crusher นะครับผมคือบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะ Earth Crusher ของลิซาดอนนะคุณผู้ชมฮะมันมีโอกาสที่จะโดนขวางได้ประมาณนึงเลยแหละคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็น Unite ของอีวาพาเลสเหรอหรือว่า Unite ของมิมิคิวเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะแต่ปัจจุบันนี้ มันไม่ได้ถูกขัดขวางได้แล้วนะคุณผู้ชมฮะคือ Earth Crusher ยังไงแม่งก็โดนคุณผู้ชมนี่คือความวินาศสันตโลนะฮะของไอตัวนี้หวังว่าจะเข้า rank แล้วเจอห้องโดยไวและว้าย ชวนเลยแล้วกัน ไม่อยากลง rank คนเดียวอะ โอเคคุณผู้ชม หวังว่าจะเลือกลิซาดอนทันนะครับผม และอาจจะบอกอีกนิดนึงว่านี่คือ ตาแรกของซีซั่นที่ 21 นี้เลยนะฮะ เอ้ย อันลืมรีวิวชุดปะเออชุดแป๊บนึงนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหาห้องทัน ชุดนะฮะอันรู้สึกว่าชุดซีซั่นที่ 20 สวยกว่าอย่างไรก็ไม่รู้แต่ ใส่ไปก่อนแล้วกันอะลองดู เออ ใส่ไปเผื่อจะแบบ เออ ตาแรกเราชนะเลยอะไรเงี้ย เออ จะได้ไม่ขายขำเกินไป เฮ้ย หาห้องไวอยู่นะ เออ คือด้วยความที่แบบก่อนที่จะ re-rank อะมันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นใช่ไหมเราก็เลยหาห้องนานมาก พอมาเจอแบบ re-rank ใหม่แล้วแบบ เนี่ย ก็เลิศเลย <laughs> เออ จริงๆ นอกจากตัวลิซาดอนน่ะที่ได้ buff อะตัวอื่นก็ได้ buff นะคุณผู้ชมตามตารางที่อันขึ้นให้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะอูลาโอ๊ตก็เก่ง หลายตัวนะฮะ เก่งมากๆนะครับผม แต่เรื่องที่น่าตลกก็คือ EX อ่ะมิวทู X มิวทู Y มิไดดอนอ่ะโดน nerf นะฮะ แต่ ซาเซียนนะครับยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะฮะ ที่สำคัญก็คือตัวใหม่เข้ามามันจะแบบดูโหดแบบโหดจัดๆเลยนะฮะใน rank ทั้งหมด ในส่วนของ EX นะครับคุณผู้ชมคือประมาณว่าแบบ nerf ตัวอื่นเพื่อให้ตัวนี้เด่น มีอยู่จริงในเกมนี้ โอเค อุ๊ย ฝั่งตรงข้าม เฮ้ย อ่านว่าแฟร์ไดน่าจะได้อยู่นะ เออ หรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง หรือว่ามโน ฮัลโหล ไม่หรอกมั้ง ฝั่งอ่านค่อนข้างสมดุลอยู่นะคุณผู้ชมฮะ สมดุล2 แท้ง1 Attacker 2นะครับ ฝั่งตรงข้ามมี Attacker 3 สมดุล1 แล้วก็ความเร็ว1นะ โอเค คิดว่าน่าจะพอได้อยู่มั้ง เออไหนๆเราก็เอาตัวแบบตัวโก้ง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 นะคะมา อันจะบอกว่าน้องลิซาดอนน่ะ <laughs> ตัวคุมกำเนิดง่ายมาก เพราะฉะนั้นช่วงแรกอันคิดว่า นั่นแหละคุณผู้ชม buff ตัวเองไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพิ่มเวลเอยใดๆเอย แล้วทำไมมันไม่เอาอ่ะพิกาจูมันไม่เอา creep อ่ะคุณผู้ชม โอเค งั้นขอเลยแล้วกันนะคะ อยากเกิดไวๆ อยากเกิดไวๆ อึ๊ย แย่งไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ย มันไม่มาด้วยนะฝั่งตรงข้าม ก็ยังออยู่ตรงนั้นนะฮะ มาแล้ว เออ <laughs> อุ้ยน้องพิกาจูได้ เธอเก่งมาก มีสิทธิ์สอน อือว้า เขาเรียกว่า step pro player pro player คืออะไร pro player พ่นไปก่อน โอเค เข้ามา โอ้โหทำไม เลือดไหลเป็นน้ำเลยอีจัน โอ้โห creep ไม่ได้เลยอ่ะ ฝั่งตรง อย่าให้ได้เวลขึ้นนะ เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยว แต่เราล่าฝั่งตรงข้ามมันกวนทรีมมากเลย โอเคนะครับ โอ้ยพิกาจูเวล4แล้ว เลิศ เธอเก่งมาก โอเค เยี่ยม ขอได้ปะ <laughs> โอ้ย น่ารักจัด มา ตายหมายถึงเราอาจจะตายเอ้ยแต่เพื่อนได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยอีกนิดนึงโอ้ยคลิปกลางเกิดว้ายมาดิมาดิ มาดิ รู้นะว่ามันแบบมันลอดทรีมเราไปตรงกลางนะเราไม่ได้เราไม่ใช่แทงเว้ยตรงกลางอุ้ยไม่ได้อ่ะแก ฝั่งตรงข้ามมันเอาไปหมดมันเอาเร็วจังวะบุกมาแล้วใช่ไหมบุกมาแล้วใช่ไหมโดน ไม่ตายด้วยคุณพี่ โอเคว้าว ถวายชีวิต อุ้ยเจ๋งเอาว่าจูเนเปอร์ยานทิปเวอร์อุ้ยราคาเมกมาด้านล่าง Oh my god คุณเบ้ สี่คนต้องเข้าแล้วปะไปเลยไปเลยมา มาค่ะมาค่ะมาค่ะเอ้ย แกต้องตาย โดน เป็นไงแรงไม่จ้าน้อง สาวโอเคดังเลยแล้วกันถ้าโจมตีนางแรงเนาะคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าได้ buff ปุ๊บ ได้ buff แล้วทรงพลังอะ <laughs> มาค่ะมาค่ะมาค่ะ โดนเฮ้ยดูดิโคตรแรง พอเกิดเท่านั้นแหละโอ้โห damage เป็นล้านนะบอกเลยนะ ว่าแต่ว่า <laughs> น้องที่เป็น member เรานี่เขาทิ้งเลนบนเลยนะครับคุณผู้ชมค่ะสงสัยมีปลาเค็มกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วย มาดิมาจะ เป็นยังไง ลิ้มรสชาติที่แบบอยู่ในได้ buff มาบ้างนะฮะหลังจากที่น้องไม่ได้เขาเรียกอะไรวะไม่ได้อันนี้มานานนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้ buff มานาน มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ตุยตุยโอ้มันจะตายแล้วพี่ โอ้ชีโอ้ยโอ้โหเก็บงานสวย น้องคนนี้เขาชื่อไข่หวานนะทุกคนน้องไข่หวานที่เล่นแทง เขาเรียกว่าเก็บสวยมากลูกเอาไปกันเลนล่างทันไหมอะ <laughs> มันดังกันหมดแล้ว ไม่ทันแล้วเนี่ยเอาจริงๆก็ไปเลนบนอะอยากไปเอาป้อมเนี้ยได้ไหม เพื่อนไปเลนล่างเลยก็ได้นะแต่เดี๋ยวเราจะไปพยายามหล่อยเลนบนถ้าได้นะ ยืนนิ่งๆกำลังตรวจ status ใดๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าเครื่องค้าง <laughs> โอ้โห มาฟ็อกซี่ เธอมัน นาตาชาโรวานอฟขั้นเทพมาฟ็อกซี่มันจะได้ป้อมเราแล้วนะเอาจริงๆมันจะได้ป้อมเราแล้วนะ มาค่ะ โดน เรียบร้อยคุณผู้ชมช่ำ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 มาค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามีอยู่ไหนอยู่ <laughs> เรามีอยู่ไหนอยู่ เข้าเลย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 แก เข้าเลยมันไม่ตายแล้ววะ โอเค เกือบขิดนะคะทุกคน ขออนุญาตกลับบ้าน <laughs> ดูจากทรงแล้วอยู่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ป้อมเท่ากันแล้วนะคุณผู้ชมมาแต่คิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะนำเพราะว่า นั่นแหละ มันดังป้อมในเราได้อะหนึ่งป้อมอะคุณผู้ชม เลิศจึงเวอร์ เอาเลยเลจิเอเลคิเดินช่วยเลล่างก่อนละกันฮะ กลัวจูไนเปอร์ เอ้า โอ้โห จูไนเปอร์ เธอมันเก่งจังเลย ฉันลงมาทำไมเนี่ย คือฉันกลัวจูไนเปอร์ขิดไงกำลังไปค่ะ ไม่ทันจริงๆ แรง แรง มาฟ็อกซี่นี่ได้ buff มาเหมือนกันปะ ถ้าจะไม่ผิด แรงมากเลยอะเธอ อย่าเตะเข้าป้อมก็พอ ไต่มันออกไปข้างนอกหน่อยก็ดีนะคะ คุณพี่ เอ้ย เลิศมาก รู้งานไข่หวาน จูไนเปอร์มันใช้ unite ไปแล้วนะเธอ โอเค คุณผู้ชม เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาเปิดไปแป๊บนึงแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดต่อนะฮะ เลควาซ่า เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสนะคะ คุณพี่ โอ้โห เพื่อน พิกาจู ทำอะไรอยู่อะ มานี่เรา มา โอ้ยเฮียแม่งเลยจับใครไม่ได้เลย โอเค คุณผู้ชมฮะ สู้ๆนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้เราจับใครไม่ได้เลยอะ เรากะว่าจะเก็บ เนี่ย น้องคนเนี้ย คุณผู้ชม เฮ้ย เลิศมาก เลิศมาก เธอมันเลิศมาก ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเฝ้าป้อมให้ <laughs> คลิปนี้ต้องยกเครดิตให้ยายไข่หวานนะฮะ เหมือนนี้ โทษฐานที่เมื่อกี้ไล่แล้วแม่งหนีไวเกิน อยู่ไหนไปเลยแล้วกัน เอาจริงๆตัวนี้ก็เทพอยู่เหมือนกันนะ เพียงแค่ว่าถ้ามันอยู่ในมือคนอื่นน่ะ มันจะเทพกว่านี้ เฮ้ย แต่ขนาดคนที่ไม่ถนัดเล่นยังได้ขนาดนี้เลยแก ถ้าคนที่ถนัดว่ามันจะขนาดไหนครับเนี่ย <laughs> โอเค ดังอีกสักนิดหนึ่ง โอ้โห ตายอ่ะ ตายแน่ๆ คุณผู้ชมฮะ แต่ชนะ ยังไงก็ชนะ เอาว่ะคุณผู้ชมฮะ เปิดศักราชใหม่นะคะ เปิดปุ๊บชนะเลย เลิศเกิน เปิดปุ๊บชนะเลย ไหนดูคะแนนสี ดูคะแนนสีคุณผู้ชม พุ่งขึ้นอีก โอ้โห 522 นะ โอ้ย ยายไข่หวานชีได้ MVP ก็ไม่แปลกใจนะ โอ้ย แต่เราคิวตั้ง10เลยนะแก ไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย แป๊บนึงนะ ขอดู damage แป๊บ damage 66,000 เฮ้ย อันนี้มาตรฐานแหละ โอเค ก็ไม่แย่นะครับผม รับ damage เยอะกว่าแทงด้วย <laughs> สงสัยแหลมเกิน โอเคนะครับ คุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยก็ member นะครับ คุณผู้ชมฮะ สมัครได้นะครับผม เป็นการสนับสนุนช่องนี้ ก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะฮะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย